สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 ของลูกชายแห่งชาติในเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้มี 2 อัปเดตเป็นคิวงานของน้องในวันนี้และอัปเดตก่อนหน้าและล่าสุดเริ่มจากคิวงานของน้องก่อนเลยนะครับวันนี้น้องมีคิวงานไปขึ้นเวทีที่งานประจำปีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่โกรกพระอัตลักษณ์ประเพณีวิถีแห่งศรัทธาทรงคุณค่า107 ปีจังหวัดนครสวรรค์เวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา FC แฟนคลับชาวนครสวรรค์และพื้นที่ใกล้เคียงเตรียมไปส่งกำลังใจให้กับน้องได้เลยนะครับ 4 ทุ่มวันนี้ที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่โกรกพระในส่วนโพสต์เมื่อวานที่ผ่านมาเป็นโพสต์การเปิดบ้านครั้งแรกของน้องไรอัลท่านใดที่ยังไม่ได้ดูนะครับไปดูได้เลยนะครับใน YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดอบอุ่นมากๆสามหนุ่มไรอัลซันฟอร์มเข้าขากันสุดๆดูไปยิ้มไปตลอดเลยล่ะครับและโพสต์ล่าสุดในวันนี้เป็นโพสต์การเชิญชวนพร้อมอวยพร FC แฟนคลับที่จะเดินทางในวันนี้นะครับมีข้อความว่าวันนี้เวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาพบกันในงานประจำปีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่โกรกพระณวัดโกรกพระใต้อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับไรอัลกาจบัณฑิตและนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดของลูกชายแห่งชาติในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ